หลังนี้เนาะ
คันตกลงนี่แค่เขาบ่ยังอยู่เขาเบิ่งนี่
แม่น
ก็สิพอได้แหลกอยู่นี่
และเข้าไปตามมือ
Beautiful,
Thank you.
beautiful. Do you have your girlfriend, my boyfriend?
No.
โอ้
หมุนให้เบิ่งนิดเดียว
ว้าว
ทุกคนนะคะว่าเศร้าสุดมงใส่กัน อันไหนดีนะ อันนี้ละกันค่ะ อันนี้น่ารัก อ๋อใช่ไหมเหรอ เล็กไปใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้ หรืออันนี้ อ๋อโอเค ทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะออกมาเป็นยังไง
มาเลย
นี่
นี่ไป
คือเขาใส่บ่คือเขาจะเอามาเขาต้องใส่ยังไงอ่ะ
เออใช่ถึงสั้นแล้ว นี่ยูมิตั้งแล้วเรา
ใส่เสร็จแล้วทุกคน
ครบเซตเลยนี่ สาวโมงเต็มโตไปที่เราไปขึ้นท้ายหุ้มบนดอยปะเนี่ยบนดอยต้องย่างขึ้นไปอีกปุ่นนะ ย่างฝุ่น อืม อืม ย่างขึ้นไก่ได้เนี่ยจี
โอ้ นี่คือ เดี๋ยวแล้ว
อุ้ยมันขึ้นไปไก่ปะนี่
เอามาเกิดกลับบ้านฉันค่ะ
เมื่อคืออันนี้ฮะ แวะซื้อมาขวดซาวว่า
ฉันจะเอากลับบ้านเธอเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวฉันเพราะว่าบ้านฉันมันอยู่ติดกับอันนี้มันอยู่แล้วไง
บ้านจะติดกันยูมี่เป็นอะไร
อุ้ย
มันจะได้ถ่ายรูปกับเขาเยอะเนี่ย
ทุกคนอันนี้คือ 50 บาทเขาจะมาใส่ชุดโคตรถูก
อุ้ย
ถ้าแต่งตัวให้พอ
มี
สุดอันนี้ก็จะอยู่นี่งามงาม อ่ะครูยังไม่ได้ไปเข้าใจเมื่อยเลยเมื่อยอยู่ป่ะ
ว่าเมื่อย
สตรอเบอรี่ข้างบนลูกใหญ่ใหญ่เพื่อว่าอีจะเอา
สิย่างฮ้อนอยู่บ่แล้วใหญ่ๆก็ได้
โอ้ นี่เบิ่ง
เอาขึ้นก่อน
เบิ่งเบิ่ง หมุนให้เบิ่ง
ไปเพื่อนย่างคุยคุยแล้วพี่หมุนเออ
นี่ทุกคน
โอ้
หมุนให้เบิ่งนิดเดียว
ว้าว เลิศเลิศเลิศ
มง Y2K
สิพาฮอต เป้าหมายปลายทางเดี๋ยวคือเมื่อยแท้
โอ้ย เริ่มเมื่อยแล้วเด้อ
เมื่อยแล้วหันใจฝืด
ส่วนเมจีใส่เมจีบ่ใส่ว่าเมจีว่า
อึดอัด
อ่ะมันอาจจะมุดมันนะ
ระวังมาก
เพราะบอกกัดมันกัดแต่คนจะ
แต่สุดมงอย่าได้วะ อย่ามากัดกันได้วะ
แม่นเจ้าทางโคตรสั่นเลยบุญอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยแต่สีชุดกระจกงามเองอะไรนี่ค่ะ
แม่นสีชุดจะงามนี่เซเว่นไปทางนี้เหรอ
ไปทางไหนฮะ
สตรอเบอรี่ค่ะลูกละ80 บาทค่ะ
โอ้ บรรยากาศโคตรดี บ่ฮู้สิว่าคำใดที่เจ้าเอ้ยมีแต่คำว่าบรรยากาศมันดีแล้วก็วิวมันดีมันทุกอย่างมันดีอะนะ อุดมสมบูรณ์มันมีต้นไม้ต้นอย่างอื้อหือ ความใฝ่ฝันว่าอยากมาอยู่เชียงใหม่นี่แหละ อยากมีบ้านอยู่นี่ค่ะนะ เพราะหลายก็ไม่ได้เจ้าเมื่อย ไม่อยู่ชุดที่มิซื้อไปนั้นเจ้ายูมิใส่ออกมามันคือบ่เป็นไปได้วะ
เออเป็นแต่แพงเนี่ยเขาจะอันอยู่ในหุ่นนะ
เนาะเพราะว่าใส่ มันก็ว่าจังซี่ กะว่าสิมาเบิ่ง กะว่าสิมาเบิ่งอัน มาเบิ่งหยังเกาะ มาเบิ่งบ่าวเหนือเขาบ่เห็นจักคนเจ้าเอ้ย บ่าวเหนือก็ยังบ่มีจักคน ยังบ่เห็น คน นี่มีคนมาขอถ่ายรูป
นี่
เพื่อนใส่ชุดนี้เพิ่นแปลกหมู่เขาเจ้าก็เลยมาขอถ่ายรูป
เออคือจะไปแบกสุดน่ะ
แปลกหูแปลกตาเพิ่น ซื้อเสื้อนี่ไปฝากน้องบ่
มันเจ็บนี่เหรอ
อืม ฮ่า
ไป
ทีนี้ก็เมื่อย
ความลับไม่มีในโลก
แต่ดีใจเขากินเขาวแล้วแล้วเขาได้แบบ
ความลับไม่มีในโลก
ออกกำลังกาย แม่
มีแต่ความสวย
มีเสือเช็คอินนะแม่นี่
ไปเบอร์เสื้ออินอุ้ย
อืมแม่น
ก็สวยอยู่นะเนี่ย
อือฮึ อันนี้เอาเขาจะหายค่ะ อู้กระเป๋าที่เจ้า
3 ใบ 100
ใส่อย่างได้เหรียญได้10
อู้ลมหนาว
บาท
เฉลี่ยได้2 บาท
ว้าว ฮ่า
งามแห่ง
หนาวแห้งขึ้นมาสูงแห้งหนาว
หนาวได้เบิ่งเขาใจสุดแห่งหนาวปะเนี่ย
ยิ่งสูงยิ่งหนาวเขาจะว่าสตรอเบอรี่โล บ่มี
ว้าวเป็นกระถางก็บอกว่า
โอ้
นี่ไงสตรอเบอรี่อบแห้งก็มีนะ
ป๋า
สตรอเบอรี่สดเลยจ้า
อุ้ยถังละ600เนี่ยโอ้ย
อันนี้
2 กิโลเลยนะเจ้
โอ้
โอ้โห
า
ขาลงมาเขาต้องมาซื้อละ
นี่อย่างวะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นตาแซ่บ
ลูก
อืม
อันนี้นี่เอากล่องน้อยๆเนี่ยไปพ่อเนาะ
เออ บักคาลงมาซื้อกล่องน้อยๆนี่ไปกิน
อืม
อู้ยอันนี้บลูเบอร์รี่เธอ
โบแม่นมันคูมอน แบล็คเบอร์รี่
เอาโทรศัพท์มาดู อุ้ยอย่างอันเนี้ยเออเขาเห็นที่กระเจ้าลิ้นเห็นไหมเนาะที่
เออ
ไหลลงมาแค่แตกอะนะ
โบยนะ พี่ก็
อันนี้ได้ที่ก็จะเอ็ดขี่เบรกเบรกเลยแค่แตกอะนะ เบรกบ่เป็นอะนะ เขาไม่ได้บังคลิปดิ เพิ่งมาทำสม
เอาเอ้ยหนูดาวอย่าบอกนะว่าซื้อ
ยังอันนี้เออันนี้เด็ที่เบรกหน้าเจ๊กเจ๊กเจ๊กแต่แค่แตก อันเนี้ย
มันเล่นที่ไหนวะ มันเล่นยังไงอ่ะ
เออจะ เล่นขี่ลงมาจากเมืองนั่นนะกะแค่รุด
ลง
แต่ถ้าเราขี่ลงมาเราต้องชนชาวบ้านเขาเข้ามาแน่เลย
ไหลออกไป
หาต้องเบรกให้เป็น
อืม
เขาเบรกบ่เป็นแทนเลยแค่เขากับบ่ยังแค่คนอื่นกับบ่ยังคือกัน
เสียเวลา
ว้าวเสื้อผ้าหาเสื้อผ้าเต็ม นี่
สตรอเบอรี่
หาเอ้ยเจนี่เดซ่า
จะเลยแนวบ่เห็น
ว้าว ที่ใส่กันนี้จุดชมวิวนี้
เพิ่งคนนั้น
ทางวุ้นก็ ว้าว อืม บรรยากาศจะเป็นไง สวนดอกไม้ กาแฟอาหารจุดชมวิวเออ เสื้องานว่ะ ไม่ได้เสื้อไปฝากน้องชายหาเสื้อฝากน้องชายลากกันเด้อ ซื้อเสื้อนะมาให้น้องชายลากกันเด้อ ของฝากมาแน่ โอ้ยเธอหมอนั่นใส่ไปตัวเพลงได้มั้ยนะ เห็นปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะกี่โลอันนั้นนะเฮ้ย
เอ้ยแค่บุญยังเยอะ
แหละลงมาจากไหนบัดนี้ลงมาตามนี้
สวนดอก
เออมันเบรกจิ้วจิ้วจิ้วกันสิ มันก็แค่รุดปะเนี่ย เบรกบ่ถึงทางแค่รุด หัวด่วน
มีอันนี้100อยู่ดีๆอีกอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว มีทั้งเทิงก็มีบริการเช่าชุดคือกัน
งามเลย
เออเอาไม่เอาจะนี่อยู่เทิงน้ำได้บริย่างไก่
อืม ว่าเย็น เย็นแห้งเธอมาที่ข้างนี้ มาสาวดอยมา
เออ
สาวมงมา
ยอชงเขาถามเรามาว่าสวัสดีว่าที่ไหน
เธอจะฟ้ามา
안녕하세요.
안녕하세요.
How old are you?
20.
20.
20, yeah.
아, 한국말 잘해요.
You mean?
한국말 어디서 배웠어요?
<laughs> I don't understand. I speak Korean a little bit.
Oh, very good. Korean, you Korean very good.
Oh, thank you.
good.
Kim
진.
Kim Jin
웅.
Ung.
어,
Kim Jin Ung.
What's your name?
My name is Yumi.
Yumi.
네.
Oh, Yumi.
네.
You're pretty. You're pretty, pretty.
Oh, thank you.
Beautiful, beautiful.
Thank you.
Do you have your girlfriend, my boyfriend?
No.
Why? <laughs>
<laughs> I like BTS.
아,
BTS and GOT7.
아,
네. 반갑습니다.
아, 반갑습니다.
반갑습니다.
만나서 반갑습니다. 유미, Korea, go to Korea.
I learn Korea little bit.
아, you learn
네. YouTube.
Korean. YouTube. 어. <laughs>
Thank you.
Thank you, thank you. Have a good time. Bye bye.
반갑습니다.
에, 만나서 반갑습니다.
ระวังอ่ะกลัว
ไม่เอากลัว ทุกคนดูเบิ่งเบิ่ง มีเด็กน้อยลงมาทุกคน
ไหนอ่ะ
เขาจะลงไปแต่ย่านเองเลี้ยวนะ โอ้โห ว้าว ทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในสวนดอกไม้แล้วเนาะได้อันกระต่ายเก็บดอกไม้มานึง
ไปเก็บดูไปเก็บดู
เออเก็บสั่งเขาจะมาให้เก็บ
บอกกับเอ็นย่างไปพอมันคือ
อ๋อไปไปเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างไปเก็บ นี่
ดอกไม้เต็มเลยได้เนี่ย
อุ้ยดอกไม้งามเพลงเบิ่ง ว้า
ก็หน้าบ่คือกับคนฮัก
ดอกไม้กับคนอะไรงามก็กันทุกคนเว้ามาเลย
อ่ะ สังกาสังวันเนาะยาปี้ เบิ่งทะเลหมอกเด้ทางหลังเนี่ย
เบิ่งชุดเขาก็งามเด้
เออ มันเป็นทะเลหมอกเด้อทางหลังนี่เนาะ
คันตกลงนี่แค่เขาบ่ยังอยู่เขาเบิ่งนี่
แม่น
ทุกคนเบิ่งทรงคือสิตกกะดอแต่ว่าอันกระตุงเขาเจ้านี่เป็นตาแพงตาแพงได้นี่เห็นไหม
สุดเป็นตาฮักอีหลีว่ะหมุนๆๆเธอ
นี่
คือค่ะคือ แล้วก็ฟีลแบบบรรยากาศมันได้นะแม่ บรรยากาศมันได้แฮงอีหลี
บรรยากาศได้เลยเบิ่ง ไปเดี๋ยวพาทุกคนย่างขึ้นไปทางเทิง
ไป
ไป
ไปถ่ายบ่นั้นเนาะ มันว่างนั่นน่ะ
ไปถ่ายรูปอยู่ทางเทิง
แม่น บรรยากาศโคตรดีเลยเนาะ บ่รู้จักสิเว้าคำใดมีแต่ว่าบรรยากาศโคตรดีบรรยากาศโคตรดี
แม่น เบิ่งตุงยงติงเงียงดู ไป
นี
เบิ่งกระเป๋าเขา
่ โอ้ยูนี่มายืนมานี่แม่ ว้าว
ว้า ว
โคตรงามเลยจักอยู่นี่จัก
เอาเฮ็ดปกคลิปปกคลิป
ไป
ไปกันต่อ
หาบ่อนถ่ายรูปงาม
แม่นทางเทิงก็ได้
เรายังบ่ได้ถ่ายรวมกันเลยได
บ่อนใด
ตอนจะเมียใส่
เราบ่ยังบ่ได้ถ่ายรวมกันเลยเนาะ
อืม
อุ๊ย ที่จริงอะเรายืนเรียงกันสามคนเนี่ยเป็นแบบเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้นนะเนาะ
เออ แต่เขาสอดถ่ายทางดุมพระธิดาให้เรานะ
เออ ขาตั้งกล้องเขาดิเนี่ย
เออใครก็เจ้าได้ถ่ายให้ ก็เจ้าเว้าภาษาอังกฤษ อันเจ้าหน้าที่โฟโต้เขาได้มาถ่ายกันอีก
อืมเธอบอกแอก็อย่าดอกเธอ
บ่บ่เอง
แม่ก็อย่างเนาะ
อือ
ไป
พวกคนก็มาแล้วบ่
อืม
เออฝรั่งเขาก็มาแล้วอ่ะ
อันนี้ยืดว่านี่นะถ้าก็ยืดว่านี่นะ
โอ้สวยมาก
ยืดแบบเลย
สวยจริงๆเลยเนาะใครวะเนี่ย
มายืบให้เอื้อยนะ
งามงามถ่ายรูปนี่
โอ้เธอโคตรงามเลยเนี่ย
โอ
นี่
้
สวย
งามอีหลี
โอ้สวย
เออเขาล็อกหน้าเขาถ่ายนะเมาะ
เออลองมาเราถ่ายนำได้
โอ
โทรศัพท์เหมือนจะถ่ายรูปทั้งวันเลย
้ My God
มุมนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ฉันอยากอยู่ที่นี่สัก3 ปี สาวมองว่าจั่งใด
ย่อช่อง
หนึ่งสองสาม
ได้แต่ซ้ำนี้
โอ้ตาย อุ๊ยตายแล้วอุ๊ยตายแล้ว
คือเจ้าสอนมาลืมไปแล้วเมื่อกี้นี้
ไม่เอาไม่
เจ้าสมพอเด้อเขาจะจั่งแบบไผมาเที่ยวจะหลงรักแถวเนี้ยเนาะเพราะว่าบรรยากาศมันดีแล้วก็
แม่มันงามมาดี
มัน
แนะนำให้ใส่สุด50 บาท
สวยไหมคะ
แต่ว่าย่างขึ้นไก่เนี่ยได้เมื่อกี้นี้
เป็น
บ่สมพอคนจึงตกหลุมรักแบบ
เพราะว่าเฮาหน้าฮักนี่เอง
ภาคเหนือนะ โอ้อะ บ่ได้เรื่องได้ราวอิหยัง
เอาลองเขาไว้ 3 2 1บ่มีบ่
บ่มีคำเว้าจื่อบ่ได้ละ
พี่นุชถ่ายรูปให้พวกคนสวย
นี
ไปถ่ายรูปดีกว่า
่ทุกคนเบิ่งเดี๋ยวตัดไฮไลท์กันอู้
อันนี้จะมายืนแม่ยืนตรงนี้จะไม่ยืนตรงนี้ ใช่ไหมแม่ อ่ะมองฮะ เออมองยืนตรงนี้เอออุ้ยสวย
<laughs> ไป เดี๋ยวเลยดู กัน
หนึ่งสองสามนะ
นี่อันนี้ดอกไม้อีหยังนี่ บ่ฮู้คือกันเด้อ ทุกคนตอนนี้ยูมี่มาเจออันนี้ นี่ มันคือ อะไรเบิ่งจับให้แน่ เขาสิเอ็ดให้เพิ่นเบิ่งนี่ อันนี้ ทุกคนอันมันคือเบิ่งเบิ่ง เขาเจ้าเอ็ดอัน คืออย่างอยู่ลาวก็มีแต่ว่าเราบ่เคยเห็นเนาะ นี่อันนี้ค่ะ
เครื่องบดนี่ก็บ่แม่น
เครื่องบดอัน ข้าวโพดหรือว่าเครื่องบดมักสลีนี่
จะเอาไปแป้งมันเนี่ย
เขาจะเอาไปเอ็ดแป้งเหรอ แป้งแบบ เวลาเอ็ดขนมเลยทีนะ เอาสิลองให้ดู บ่ได้เอ๊ะบ่เป็น เอ๊ะจังได๋เท่า
หมุน
หมุน
หมุนเอียงซ้ายเอียงขวา
จังได๋วะ
จักมันก็บ่ได้ว่ะ
ก็คือบ่ได้วะ อีแต่ว่าเห็นก็จะเอ๊ะอยู่ใด เบิ่งดู
เฮ้ยไว้ตกแต่งให้เบิ่งซื่อๆบ่
บ่ โอ้
แต่ก็จะบ่ได้ใช้ที่จะไปตำนะพู
บ่ได้ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ ต่ำอันนี้อันบ้านเราก็มีแต่ว่า
บ่ได้เป็นเตาแบบนี้
บ่ได้เป็นเต่าว่ามี อุ้ยตื่นเต้นนะทุกคน อันนี้เขาจะจำลองมาให้เบิ่งซื่อๆมีกระหม้อพร้อม
มีกระม่องพร้อมว่ะ อันนี้ผู้เฒ่าสมัยก่อนทุกเฮือนสิมีแบบนี้บ้านเราก็มี
แม่นบ้านเราก็มี
แต่กระม่องใหญ่ๆมันบ่เคยพอมาก่อน
โอ้อันนี้มัน คุณพ่อคุณแม่กระหม้อ
เอาตามเธอ เธอตามดู
ว่าเขาจะต่ำค่ะอ๋อเขาจะต่ำจังซี่เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง ก็สิพอได้แหลกอยู่นี่เบิ่ง
และเข้าไปตามเบิดมือ
เบิ่งใกล้ๆดู
คือเข้าไปเป็นลูกสาวก็ต้องตามเบิดมือ
โอ้ถ้าไปเป็นลูกไผ่ก็เจ้านี่ต้องตามเบิดมือป่ะวะ คู่มือนี้เบิ่ง
เพิ่นก็ลองใส่ชุดนี้แล้วก็ไปหาเขาเจ้าเพิ่นเลย
เออดิสิลองใส่ชุดนี้จะไปเป็น อันสะใภ้คนมงเบิ่ง คือ แต่ว่าเราเป็น คนขยันอยู่แล้วนะ เออ ได้อยู่เดี๋ยวนี้
โน่บรรยากาศ
อีหมากน้ำเต้า น้ำเต้าเขาเจ้านะ
แม่นอันนี้
มีแฟชั่นน้ำเต้านำวะ เอ๊ะอีหยังนี้คือเพื่อนแท้
ก็เปิดว่ามันอยู่มาโดดเนาะมันอยู่มาตั้งแต่ ไป
ไป
เอาไป มีปืนนำได้พุ่นน่ะ
เออ
จับมึงดูเถอะ
บ่ได้ก็เจ้าอันเฮาจับแล้วเราต้องตัดออกอยู่แล้ว
ไปหนี เอาห้องลงเฟซก็ได้ไป
ถ่ายลงเนาะ
ปิ่นทางฝั่งนั้น ปิ่นหน้ามาฝั่งเขา ไป
บ่พลาดอยู่เขาว่า
อือหือ บ่พาอยู่คุมตาเจ้าของอ่ะ
บ่ <laughs> บ่พลาดคุมตาเจ้าของแน่นอน
ไป
ไป
โอ้
โอ้อากาศดี เบิ่งเบิ่ง
มันเป็นบ้านที่แบบจำลองอะนะ
แม่นเป็น
บ้านจำลองวัดวัฒนธรรม
บ้านวัฒนธรรมมง
วัด วัฒนธรรมบงโบราณ
เฮ้ย
ไป
ไป
ถ่ายรูปประมาณตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ2 ชั่วโมงถ่ายรูปอยู่เนี่ย
เออให้พวกนี้ประมาณ2 ชั่วโมง
ไปต้องกลับลงไปแล้วเพราะว่าสิ้นลงจากม่อนแจ่มลงไป
ต้องกลับ แม่น
ในตัวเมืองก็ใช้เวลาโดนเติบประมาณ3-4 ชั่วโมงพุ่นแหละ
3 ชั่วโมงก็พอดีค่ำพอดีเนาะ
แม่น
เอาตะกร้าไปคืนที่เจ้าก่อนยังติดหลังเขาอีก
อิหยัง ยังติดหลังเพิ่นบ่ได้มีหยังนะ
นะ
เบิ่งเสาเฮือนเอาเออ
ไปเอาตะกร้าไปคืนเขาเจ้า
ห้อยเลยจ้าห้อยเลยจ้า ก็คือบอกเป็นสีๆไอ้น้อยก็คือเลือกเอาอันใหญ่เขาบ่เข้าใจเลย
บอกเขารู้สึกว่ามันเท่ดี มันบ่มีสีอะนะ ปกติมันก็บ่มีสีอยู่แล้ว
ป้าเขาจะลงไปก็นอนแล้วได้
แล้วลงไปแล้ว
เออ
ไปลงไปลงโอ้โหดิ เออเจนี่นั่งอยู่พุ่นดิ ไปหาเออเจนี่ก่อน
ไม่ยากๆลงไปลุ่มหรอกนี่ ตัวเมืองเหรอ
เออ
ใช่แหละ
นี่หาเออเจนี่ ชื่ออย่าง
ไปซื้อ
สตรอเบอรี่แล้ว โอ้ ได้ยังกินแล้ววันนี้ อุ้ยดอกไม้สวยมาก ดอกจริงทุกดอกทุกดอกเลยปะเนี่ย อุ้ยทุกคนดอกจริงหมดเลยนี่
เอาคือเมื่อกี้นะเด้อ
นี่ ไอเฮาต้องลงไปเปลี่ยนชุดอยู่กลางเด้อทุกคนเพราะว่า เฮาใส่ชุดอยู่กลาง
มันบังกาแฟเพิ่น